สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูเดียอีกแล้วนะคะเป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้ววันนี้ครูเดียจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าที่นะคะเดี๋ยวเรา วันนี้นักเรียนหยิบหนังสือมาเลยเราจะเรียนหน้าที่สี่สิบเก้าถึงหน้าที่ห้าสิบหกนักเรียนเปิดรอเลยค่ะแล้วก็ เตรียมแบบฝึกหัดมาได้เลยหน้าที่สามสิบเก้านะคะถึงสี่สิบสองเดี๋ยวเรามาเรียนได้เลย อ่า เดี๋ยวนักเรียนอ่าเตรียมเสร็จหรือยังคะอ่าโอเค พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพพระราชสมภพหรือเกิดนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีสมเด็จพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีและสมเด็จพระคณิตภคินีสองพระองค์คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างคณวัฒน์วรขันติราชนาวีนะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีโดยมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะก็คือปีที่แล้วนั่นเอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาสามพระองค์คือ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดานะคะ สอง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สาม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปางกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลย์ราชกุมารนะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการต่อประชาชนชาวไทยในวันที่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปนะคะ นี่ค่ะก็เป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงให้ความสำคัญกับ กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรโดยเน้นการสืบสานและต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆที่สำคัญดังนี้เห็นไหมคะภาพแรกเลยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลนะคะเพื่อรับรู้ถึงปัญหาของประชาชนนะคะว่ามีความเดือดร้อนอะไรบ้างนะคะพระองค์ทรงดำเนินไปที่ชนบทไกลๆเลย อ่า ที่หนึ่งด้านการทหารพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงดำรงพระยศทางทหารของสามเหล่าทัพก็คือพลเอกพลเรือเอกและพลอากาศเอกโดยทรงเข้าร่วมปฏิบัติการด้านความมั่นคงในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแก่ราษฎรที่ประสบทุกข์ได้ยากพระองค์ทรงลงไปในพื้นที่ต่างๆนะคะ สอง ด้านการแพทย์และสาธารณสุข เนื่องจากพระองค์เนี่ยทรงตระหนักถึงสุขภาพอนามัยอันดีของประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคลากรเมื่อรัฐบาลได้น้อมเกล้าถวายโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชพระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนให้มีอุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยอีกทั้งยังทรงใฝ่พระทัยติดตามกิจการและผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลอย่างสม่ำเสมอโดยเสด็จพระราชดำเนินไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้งสี่ภาคเพื่อศึกษาปัญหาและแนวทางการพัฒนาโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพอ่านักเรียนดูภาพเลย นะคะเนี่ยค่ะพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงของขวัญเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ สาม ด้านการเกษตรกรรม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้พระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นที่สูงภายใต้ชื่อโครงการเกษตรวิทยาอันเป็นการสานต่อพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ สี่เลยด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงส่งเสริมการ จัดสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดารทรงรับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์พระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาอันทันสมัยและทรงส่งเสริมให้โรงเรียนเนี่ยดำเนินโครงการอันเป็นประโยชน์แก่นักเรียนเช่นโครงการอาชีพอิสระเพื่อให้เยาวชนให้ความใช้ความรู้ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้เมื่อจบการศึกษาในระดับอุดมศึกษา พระองค์เนี่ยได้ทรงพระกรุณาเสด็จราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยต่างๆมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานเพื่อเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนผู้ยากไร้แต่เรียนดีความประพฤติดีซึ่งเป็นการสร้างทรัพยากรบุคคลของชาติให้มีคุณภาพนะคะนักเรียนดูภาพเลยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชทานทุนการศึกษาแก่เยาวชน ให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการต่างประเทศพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระวิริยะอุตสาหะประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญในการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศเสมอมาและเสด็จเยือนมิตรประเทศต่างๆอย่างเป็นทางการเนื่องจากทรงมุ่งมั่นเจริญพระราชไมตรีและมีความสนพระราชหฤทัยที่จะทอดพระเนตรกิจการด้านต่างๆเพื่อทรงนำกลับมาปรับและประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาตินะคะ หก ด้านศาสนา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามและทรงออกผนวดในบวรพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาเป็นประจำเสมอ เช่นทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามฤดูกาล ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และยังทรงบริจาคพระราชทรัพย์เพื่อประโยชน์ทางพระพุทธศาสนาอีกมากมาย นอกจากนี้ยังยังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเป็นสมเด็จพระอริยวงศาคสาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นพระองค์ก็ทรง ทำบุญในวันสำคัญทางศาสนาต่างๆนะคะที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เจ็ด ด้านสังคมสงเคราะห์ พระองค์เนี่ยทรงห่วงใยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนที่ด้อยโอกาสและขาดแคลนโดยพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องกีฬาและพระราชทานทรัพย์เพื่อสนับสนุนโครงการของชุมชนเช่นโครงการพัฒนาเด็กเล็กที่ขาดแคลนพระองค์ยังทรงห่วงใยในราษฎรผู้ประสบภัยพิบัติมาโดยตลอดพระองค์ทรงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมในสถานที่ที่ประสบภัยด้วยพระองค์เองและพระราชทานกำลังใจและถุงยางชีพให้แก่ประสบให้แก่ผู้ที่ประสบภัยนะคะนักเรียนดูตามภาพเลย แปด ด้านการกีฬา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษานะคะของพระบาทสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นักเรียนก็คงเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสามัคคีของคนในชาติส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยได้ออกกำลังกายให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสร้างความปลาบปลื้มปิติ และเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ประสบนิกรชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชพระราชทานขึ้นเพื่อเป็นการ รวมความสามัคคีสมัครสมานสามัคคีของคนไทยในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆให้มีความเจริญ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวรโดยมีศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเพื่อเป็น เพื่อให้ผู้สนับสนุนและรวมการปฏิบัติของทุกภาคส่วนในกิจกรรมจิตอาสาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยพระราโชบายและวัตถุประสงค์ของกิจกรรมภายใต้ชื่อโครงการโครงการจิตอาสาพระราชทานโดยกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานแบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง จิตอาสาพัฒนา ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเช่นการประกอบกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการอำนวยความสะดวกอ่ะนักเรียนดูตามภาพเลยประชาชนจิตอาสาเนี่ยร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามที่สาธารณะต่างๆนะคะเช่นวัดโรงเรียนหรือตามถนนต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ สอง จิตอาสาภัยพิบัติได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเฝ้าตรวจและเตรียมการรองรับภัยพิบัติเช่นอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย นะคะ นี่ก็เป็นจิตอาสาพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยก็คือน้ำท่วมนะคะ สาม จิตอาสาเฉพาะกิจได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์ให้ปฏิบัติงานในพระราชพิธีหรือการรับเสด็จในโอกาสต่างๆ ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ยค่ะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่สามสิบเก้าเลยค่ะ นักเรียนสังเกตดูไหมคะว่า พระองค์ทรง เอ่อทรง ทำในด้านต่างๆอย่างมากมายเลย ทรงให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรสังคมสงเคราะห์หรือด้านกีฬาพระองค์ทรง ทำต่างๆนานาให้เราเห็นมากมายว่าพระองค์เนี่ยทรงมีเมตตาต่อประชาชนชาวไทยอย่างมากนะคะอ่านักเรียนเปิดหน้าที่สามสิบเก้าเลยแบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่งเลยให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่านักเรียนมาดูกอไก่เลย นักเรียนมาดูกอไก่พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ขอไข่พระราชทานแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คอควายโปรดเกล้าจัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานงองูจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom และ Bike for Dad จอจานเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ฉอชิงพระราชทานที่ดินเพื่อพัฒนาโครงการเกษตรวิทยาชอช้างริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพอ่าเดี๋ยวนักเรียนเอามาเรียงกันเลยว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเลย อ่าอันดับแรกเลยก็คือกอไก่ เอ่อพระ ประวัติของท่านก็คือพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอ่านักเรียนเติมกอไก่ลงในช่องเลย เหตุการณ์ที่สองนักเรียนคิดว่าอะไรคะลองเดาในใจสิลองคิดในใจสิ อ่าก็คือคอควายโปรดเกล้า จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน ต่อไป อ่านักเรียนลองคิดซิ อ่าจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom และ Bike for Dad นะคะ ต่อไปจอจานเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ต่อไปชอชิงนะคะ ริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมอ่ะขออภัยค่ะพระราชทานที่ดินเพื่อพัฒนาโครงการเกษตรวิทยาอันนี้คือไม่ได้เรียงนะคะอันนี้ก็คือให้ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะอะไรข้อไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างก็จะมีกอไก่ขอคอควายงองูจอจานฉอชิงส่วนขอไข่เนี่ยก็คือพระราชทานแนวคิดก็คือไม่ใช่พระองค์ท่านคิดนะคะก็คือเป็น ของพระสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบให้นักเรียนนำข่าวหรือบทความเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาติดลงในช่องว่างและตอบคำถามค่ะอันนี้ครูเดียก็คือเอาภาพนี้มานะคะ จากข่าวหรือบทความดังกล่าวเป็นเออนี่คือให้นักเรียนเอาข่าวเอ่อที่นักเรียนสนใจลงมาได้เลยนะคะที่เกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ อ่าจากข่าวหรือบทความดังกล่าวเป็นพระราชกรณียกิจในด้านใดก็คือด้านสังคม พระราชกรณียกิจดังกล่าวก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไรก็เกิดความรักความสามัคคีและเกิดความร่วมแรงร่วมใจกันในสังคม นักเรียนจะปฏิบัติตนเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณได้อย่างไร ก็คือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆและปฏิบัติตนตามแนวพระราชดำริ ต่อไปหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ให้นักเรียนศึกษาพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วบันทึกผลการศึกษาลงในแผนภาพ พระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่สิบมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่นักเรียนทราบอยู่แล้วลำดับรัชกาลที่สิบค่ะ แห่งราชวงศ์จักรี ต่อไปเสด็จพระราชสมภพเมื่อ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เมื่อกี้เราเรียนกันแล้ว เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อนักเรียนลองคิดดูซิจะถูกไหม อ่ะเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อไปพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือโครงการจิตอาสาพระราชทาน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนักเรียนเนี่ยไปทบทวนบทเรียนต่างๆที่ครูเดียสอนเมื่อกี้ได้เดี๋ยวเปิดเทอมมาเนี่ยครูเดียจะสอนให้อีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ